สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะมาทำยำขนมจีนนะคะ ยำขนมจีนใส่เม็ดกระถินค่ะบ้านจะบีบมะนาวลงไปก่อนนะคะ มะนาวน้ำดีมากเลย ใส่น้ำปลานิดนึงเนาะ อันนี้จะไม่ใช่สูตรน้ำยำที่ปกติแม่บ้านยำเหมือนยำปกตินะคะ แต่ว่าอันนี้แม่บ้านจะ ยำให้เขาออกไปทางรสอีสานค่ะเหมือนลาบค่ะ ใส่น้ำปลาร้าที่ขาดไม่ได้ อันนี้ต้มปรุงเรียบร้อยนะคะ ใส่เลย1ช้อน ช้อนใหญ่ แล้วก็จะใส่พริกป่นนะคะเผ็ดมาก เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจชอบนะคะ ใส่พริกสดก็ได้นะคะแต่วันนี้จะทำพริกป่นค่ะเพราะว่าจะใส่ข้าวคั่วด้วย ข้าวคั่วยังไม่ใส่นะคะเดี๋ยวใส่น้ำตาล ช้อนหนึ่ง ละลายน้ำตาลก่อนลูกใต้ดีกว่าใส่บูดูเข้าไป ยำขนมจีนน้ำบูดูค่ะอุ๊บ เดี๋ยวกวน ใส่ทั้งบูดูใส่ทั้งน้ำปลาร้านะคะ ทีนี้เราก็จะเอาขนมจีนลงกันค่ะใส่อีกนะ อุ้ยน้ำเยอะเลย แต่ขนมจีนลงไปเลย จานใบนี้ตั้งแต่ลูกชายได้2 ขวบ ตอนนี้เป็นหนุ่มน้อยแล้ว ถ้าแบบนี้เลยก็จะเค็มมากนะคะ ขนมจีนลุยสวนน้ำบูดูของแม่บ้านเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ผักเยอะๆ อันนี้แม่บ้านจะตามด้วย หอมแดงนะคะ หอมแดง สะระแหน่ ต้นหอมซอยนะคะ ผักแพรว แล้วก็ผักชีนะคะ ผักเยอะๆเลย แล้วก็ใส่แครอทเพิ่มสีสันนิดนึงเนาะ ข้าวเขียวเกินไปค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน หนวกหูหน่อยเนาะ <laughs> ช้อนกับกะละมัง อ่าง มันเป็นสแตนเลสทั้งคู่ค่ะ มันเสียงดัง <laughs> ใครชอบเส้นขนมจีนเยอะๆก็ใส่เส้นขนมจีนลงไปนะคะ แต่ว่าแม่บ้านจะ พยายามไม่กินขนมจีนเยอะมาก อันนี้ก็เยอะแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ อุ้ยสีสวยเลย สีม่วง สีส้ม สีเขียว ใครชอบกระเทียมก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แต่ว่าแม่บ้านจะใช้เป็น กระเทียมโทนลูกโดดค่ะ ใส่ข้าวคั่วนะคะทีนี้ สาเหตุที่แม่บ้านใส่ข้าวคั่วตอนจะเสร็จแล้วก็เพราะว่า ถ้าใส่ตอนที่เราทำน้ำยำนะคะ ข้าวคั่วเขาก็จะไปดูดน้ำยำค่ะ แล้วจะทำให้ พอเราใส่เส้นลงไปแล้วเส้นของเราก็จะไม่ค่อยมีรสชาติ แต่ถ้าเราเพิ่ม เกลือเพิ่มอะไรลงไปมันจะทำให้เค็ม เพิ่มน้ำตาลลงไปมันจะเค็มมากนะคะ ก็เลย เราอยากได้แค่ความหอมของข้าวคั่วเนาะ ก็ใส่ข้าวครั้งสุดท้าย ตอนท้ายสุดละกัน เพราะว่าเส้นของเราก็ยังจะอร่อยอยู่ แล้วก็ ข้าวคั่วก็ยังมีกรุบกรอบอยู่นะคะ เพราะว่าใส่ไปตอนแรกๆเขาก็ จะนิ่มอะค่ะ ไม่น่าทาน โอ้ยอร่อยมากเลย <laughs> ชิมอีกที แซ่บอีหลี นี่ พระเอกของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยตุ่ม แม่บ้านเพิ่งไปเก็บมาเมื่อวานนี้เอง ตุ้มๆเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เป็นไงคะ ทีนี้เรามาจัดจานกันนะคะ เยอะมาก <laughs> พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กินหมดนี่จะไม่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว หน้าตายำขนมจีนของแม่บ้าน ขนมจีนลุยสวนน้ำบูดูเนาะ ชื่อเก๋ไหมคะ กินก็จะผักเคียงก็จะมีผักกาดหอมนะคะ ก็คือเล็กผักกาดแก้ว บ้านเราเรียกผักกาดแก้วเนาะ lettuce iceberg ค่ะ แล้วก็มีถั่วแขก แล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรายกไปเสิร์ฟกันค่ะ ไปเลยค่ะ